อ่ะสวัสดีครับพบกับช่างก๊อฟเทสก่อนส่งวันนี้วันที่1เดือน6 66นะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีด้วยก็คือ เวฟ110i นะครับผมเก็บดอกลำโพงหน้าเรียบไม่โดนเฟรมนะครับแล้วก็ เป็นแอมป์5 volume พัดลม พัดลมวัดโวลต์ในตัว ไฟสีตามสั่งแล้วก็จะเป็นปรับ sub กระแทก sub ความดัง แหลม แล้วก็ทุ้มนะครับทุ้มกลางประมาณนั้นเนาะ สวิตช์ปิดเปิดจะมี2อันนะ1แล้วก็มาเปิดตรงนี้อีกทีหนึ่งมันจะเป็นป๊อกแป๊กนะครับผมไฟมันจะติดตัวเลขตรงนี้นะ ประมาณนั้น เร่งเลย
โอ้ยน้องโปรดจงเห็นใจ
อันนี้ปรับท้วมนะ ถ้าปรับออกกลางแจ้งก็เร่งอย่างนี้อีกเร่งอันนี้
คนหล่อ คนเท่
ดังดีครับ
อย่ายอมย้อนน้องบ่ดี
ดังแรงด้วย
อย่าได้ตีแถลงเมา มองนี่ขี้เมาเป็นธรรมชาติของคนเหงาบ่มีคนคุยก็น้องอับก็ อาทอง จงเห็นใจ เปิดใจสาวที่เราคนนี้
ดังดีครับดังแรงด้วย
ความจริงใจบ่ได้ว่ากันที่ดีกรี เห็นน้องจังเสียก็อย่าฟ้าตีฟ้าไหล คันอายมักน้องสิเศร้าเราให้ก็ได้
เร่งอีก
ขอแค่จริงใจแล้วกันก็พอ
กับคร่าวๆก็คือ เมื่อกี้ลืมกล่าวเลยครับ วิธีการใส่ก็คือถอดดอกซับตัวนี้ออกแล้วก็เอาแบตเตอรี่ยัดเข้าไปภายในนะครับผมแล้วก็ต่อก็มีสายให้ดำแดงครับแดงบวกดำลบ12โวลต์นะครับผมให้ดูดีที่แบตเพราะว่าแบตบางรุ่นมันจะไม่มี ขั้วบอกแบบนี้นะที่เป็นแดงๆเงี้ยเดี๋ยวก็จะเขียนกำกับไว้ให้ต่อใจเย็นนะครับผมประมาณนั้นเนาะ วันนั้น
ตัวไป
ดังดีครับดังแรงด้วย เพราะ
สุดท้ายเอาเปิดใจขี้เหล่าแน่เปิดใจขี้เหล่าแน่
เบสนุ่มลึก
ความรักเดือแย่แต่ฮักแท้เดียว
กดทั้งหลังไว้
เปิดใจขี้เหล่าแน่เปิดใจขี้เหล่าแน่ ถึงน้องมาแก้
คร่าวๆครับผมประหยัดแบตมากตรงนี้เปิดได้ทั้งวี่ทั้งวันครับ